กลับมายืนที่เดิม ที่ที่เคยคุ้นตา พอละเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> กลับมาบ้านหลังเก่าของพ่อแก่นะคะ มาแซะเอา มอสไปปลูกแต่คิดว่าคงจะหมดฝนแล้วเดี๋ยวเขาจะตาย จริงๆเขาก็ไม่ตายหรอกสปอร์เขาก็อยู่แถวนี้ ปีหน้าฟ้าใหม่ฝนมาอีกเขาก็เขียวพรึบขึ้นมาอีก อันนี้เขาเรียกว่ามอสละเอียด ใช่ไหม จะมีมอสหลายสปีชีส์หลายชนิดอยู่เนาะ เขาก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นพื้นซีเมนต์เก่าๆเขาก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ หน้าฝนชื้นๆก็จะเต็มเขียวแถวนี้ ยังหมดหน้าฝนแล้วเราก็จะเอาแซะไปปลูกนะคะ ไว้จัดสวนถาดเก็บไว้ประดับเงี้ยเนาะ หายากนะถ้าหน้าแล้งเนี่ยเราต้องสั่งซื้อออนไลน์นะคะนี่ ไม่ใช่เล่นๆนะนี่มอสนี่ สั่งมาจากทางภาคใต้นั่น เขาชุ่มชื้นตลอดทั้งปีเนาะมอสเขาก็จะแบบเยอะ แผ่นหนาๆก็จะแซะมาขาย เลี้ยงขายเป็นล่ำเป็นสันก็มีนะคะ พวกจัดสวนถาดแบบชื้นเนี่ยขายไม่ได้เลย สมัยไปเที่ยวอังกฤษคุณพ่อบ้านพาไปเดินป่า เขาก็จะเป็นป่า เหมือนป่าดิบชื้นอยู่เนาะอังกฤษมันก็ชื้นตลอดทั้งปีขนาด summer ครั้งนี้ก็ยังอุณหภูมิ10 กว่าองศา บางวันก็ฝนโปรยบางวันก็ หนาว มอสเยอะนะในป่าคุณพ่อบ้านพาไปเดินอ่ะ หนาเป็นนิ้วเลยนะคะ นี่ด้วยความที่เขาชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์นะ นิ้วไม้บรรทัดนะไม่ใช่นิ้วมือนะ เกาะอยู่ตามขอนไม้ น่าเสียดายไม่ได้ทำคลิปไว้ ว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ลงคลิป YouTube เป็นเรื่องเป็นราวนะ Facebook ก็ทำเล่นทำเล่นทำหัวไป <laughs> ถ่ายแต่รูปไม่ค่อยได้ทำวิดีโอ คิดว่าจะปลูกใน ทรายผสมแกลบดำเนาะ แกลบดำนี่ก็จะให้ความชุ่มชื้น ทรายนี่ก็จะ ให้ความเย็นให้รากก็แผ่ได้ดี เริ่มแห้งแล้ว มาถอนหญ้าเมื่ออาทิตย์กว่าๆที่แล้วยัง ชื้นยังเขียวกว่านี้ นี่ก็เริ่มยุบตัวแล้วเพราะความชื้นเขาลดลง ฝนหายไปหลายวันแล้ว เนี่ยเขาอยู่ง่ายๆอย่างนี้แหละมันเป็นทรายนะข้างล่างนี่เป็นซีเมนต์แล้วก็มีเศษทรายมาเกาะเขาก็อยู่ได้แค่นี้ แสดงว่าเขาก็ง่ายนะต้องการแค่ความชุ่มชื้นนะ ความชื้นจากฝนความชื้นจากอากาศก็อยู่ได้แล้ว แต่เราก็จะไป ชุบเลี้ยงเขาอย่างดีนะ ให้เอาดิน หมักเศษใบไม้มาผสมในแกลบกับมันผสมแกลบดำกับ ทราย ให้เขาอยู่ อุดมสมบูรณ์หน่อยจะได้ สุขภาพดีหนาๆฟูๆ ก็แซะได้แค่แผ่นเท่านี้มันก็อุปกรณ์เราเอามาแค่นี้เนาะไม่ได้เอา เกรียงใหญ่ๆมา ดูเป็นธรรมชาติเนาะ ดูเขียวดูให้ความรู้สึก ชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ ก็มีอยู่ประมาณนี้ข้างหน้าอีกไม่เยอะแต่ตรงนี้จะหนาหน่อย แล้วก็มีอันนี้ก็แห้งๆไปอันนี้ก็มอสแล้วนี่ยุบตัวแห้งๆไปนี่ก็คือ หมดฝนแล้วเนาะความชื้นก็หมด เนี่ยถ้าเราเอาไปปลูกนี่ก็ยังมีสปอร์ของมอสอยู่นะ รดน้ำให้ความชื้นก็จะขึ้นมาอีกแล้วก็เขียวๆตรงนั้นอีกหน่อย เดี๋ยวก็ค่อยๆแซะเอา โอเคนะคะก็ไม่มีมอสข้างบ้านนะคะ ก็พอดีช่วงนี้เราก็ กำลังจัดสวนถาดด้วยนะสวนถาดชื้นนี่ยังไม่ได้เริ่มจัดเพราะว่าต้นไม้ที่ใช้ในสวนชื้นนี่มันก็ต้องแบบ ส่วนมากก็จะเป็นต้นที่เราไม่ค่อยมีแล้วก็ต้นเล็กๆแคระๆนะยังไม่ได้ ปักชำน่าจะเอาพวกช้อนเงินช้อนทองเศรษฐีเรือนนอกพวก มรกตต้นเล็กๆอะไรเงี้ยมาจัดมอสนี่แปะลงไป ก็ จะดูดีขึ้นมาในฉับพลันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ขอบคุณที่ติดตามนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
Okay.